บ้าจริงๆเลย ไม่รู้เบอร์โทรศัพท์ฉันได้ไงวะเนี่ยถ้าฉันรู้นะว่าใครเป็นคนให้เบอร์โทรศัพท์ไปอ่ะจับได้นะกลับไป แอล เอ คราวนี้จะตบให้คว่ำเลย
นี่ แกว่ามันแปลกๆมา ทำไมเขาเพิ่งโทรมาหลังจากที่แกเพิ่งให้เบอร์คุณพงษ์พิษณุไปล่ะ
มันเป็นความบังเอิญแบบจะๆมากกว่า
แต่ ฉันถามแกจริงๆนะเนี่ย อีตายอิดอารันอะไรนั่นน่ะแกไม่อะไรวอนเขาบ้างเลยเหรอ ดูเขาจะรักแกมากเลยนะ
แกอยู่สมาคมบูชารักตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยฮะ รักไปท้องร้องไปฉันไม่เอาด้วยหรอกนะ แล้วตอนนี้นะถ้ามันโทรมาหาฉันอีกแกนะบอกไปเลยว่าฉันไม่อยู่ติดต่อไม่ได้ จะบอกอะไรบอกไปเลยแต่บอกว่าฉันไม่อยู่เข้าใจไหม
ดังเหมือนเทวา ให้เธอได้มาพบฉัน
ถ้าแน่ใจกับคนนี้จริงๆแล้วก็ ก็เอาแหวนวงนี้ไปสิลูก
โอ้โหคุณแม่นี่ อิดไม่ได้จะขอแหวนวงนี้คุณแม่สักหน่อย อิดจะวานให้คุณแม่เนี่ยไปช่วยเลือกแหวนให้ต่างหากเล่า นี่ สะสมเงินได้ตั้งเยอะแล้วนะแม่นะ นะแหวนวงนี้อิดไม่กล้ายุ่งหรอกอิดรู้นะ เป็นแหวนที่คุณพ่อให้แม่มา แม่ครับ อิดมองคนผิดพลาดไปจริงๆ ขอสัญญากับแม่นะครับ ผู้หญิงคนนี้จะไม่มีวันได้แตะแหวนวงนี้อีกเป็นอันขาด
คุณนุคะ
คุณนุคะ คุณนุคะ
อุมา
คุณอดิเทพ
เธอมาเคาะห้องพี่นุชทำไมดื่นๆแบบนี้ฮะ
ก็ คุณนุเรียกหาอุมานี่คะ สงสัยอยากให้อุมาผสมน้ำให้อาบ
ผสมน้ำ เธอปัญญาอ่อนป่ะ ที่ไปผสมน้ำให้พี่นุชเขาอาบอะฮะ นี่สิ จะบอกให้ เธอเป็นของฉันแล้ว ผู้หญิงของฉันห้ามยุ่งกับคนอื่นเด็ดขาดเข้าใจไหม
ก็คุณอดิเทพอะไม่รักไม่ต้องการอุมาแล้วแล้วคุณจะห่วงอุมาไว้ทำไมล่ะคะ
ใครบอกล่ะฮะว่าฉันไม่ต้องการเธอน่ะหืม
คุณอดิคะ คุณอดิบอกอุมาสักนิดสิคะว่าคุณรักอุมา
ฉันรักอุมา
คุณอดิ
อาว่ารุ่นนี้มันไม่ค่อยงามเลยนะพ่อนุ อืม พ่อนุช่วยเข็นอาไปดูต้นมะม่วงหน่อยดีกว่าลูก
ครับ
อาอยากจะดูว่ามันออกลูกแล้วหรือยัง
นะครับ นะครับรู้สึกว่า จะออกแล้วล่ะครับ แต่ว่างวดนี้ ออกมาเป็นคนนะครับ
คุณอาพริม
อ๋อ นี่พูดภาษามนุษย์ได้ด้วยเหรอ เห็นทีแรกนึกว่าเป็นลิงซะอีก
ดาวเห็นว่ามะม่วงมันออกลูกมาอ่อนๆนะคะ ดาวเลยปีนขึ้นไปเก็บกะว่าจะให้ยายยงยำมะม่วงให้
อ๋อ นี่เป็นเจ้าของมะม่วงในบ้านนี้ไปแล้วสินะ
เปล่านะคะ ดาวไม่ได้จะเอาไว้กินเอง ดาวจะทำให้คุณอากับคุณนุชต่างหาก คุณนุคุณนุอยากทานยำมะม่วงไหมคะ
เออ อยากสิจ๊ะ อืมแต่ว่าช่วยบอกยายยงด้วยละกันนะว่าให้ยำมะม่วงแบบยำมะม่วงเบานะจ๊ะห้ามใส่น้ำปลาล่ะไม่งั้นเนี่ยมันจะแฉะหมดเลย
คุณนุยำมะม่วงเบาเป็นด้วยเหรอคะ
อ้าวแน่นอนสิจ๊ะ สงสัยว่าตอนเด็กๆเนี่ยนะ คงจะไปอยู่ใต้ต้นมะม่วงเบามากไปหน่อยมั้งคุณแม่เขาก็เลยยำมะม่วงเบาให้กินทุกวันเลย
ใครยำให้กินนะตานุ
คุณพิมพ์ อ่า โอ้โห นี่ออกมาชมสวนได้แล้วเหรอเนี่ยครับโอ้โหอะไรกันเร็วจังเลยไม่เหนื่อยอะครับโอ้คงดีขึ้นเยอะเลยเพราะแต่ตอนนี้หมอเขาเก่งมากนะครับอ๋อคนไข้ช่วยด้วยมีกำลังใจนะอ่าดีไหมฮะดีไหมสดชื่นขึ้นเยอะเลยนะครับเนี่ยอืมแหมฟื้นเร็วมากเลยครับ ดีดีดี
ดาวเห็นว่ามะม่วงมันออกลูกมาอ่อนๆนะคะ ดาวเลยปีนขึ้นไปเก็บกะว่าจะให้ยายยงยำมะม่วงให้
อ๋อ นี่เป็นเจ้าของมะม่วงในบ้านนี้ไปแล้วสินะ
เปล่านะคะ ดาวไม่ได้จะเอาไว้กินเอง ดาวจะทำให้คุณอากับคุณนุชต่างหาก คุณนุคุณนุอยากทานยำมะม่วงไหมคะ
เออ อยากสิจ๊ะ อืมแต่ว่าช่วยบอกยายยงด้วยละกันนะว่าให้ยำมะม่วงแบบยำมะม่วงเบานะจ๊ะห้ามใส่น้ำปลาล่ะไม่งั้นเนี่ยมันจะแฉะหมดเลย
คุณนุยำมะม่วงเบาเป็นด้วยเหรอคะ
อ้าวแน่นอนสิจ๊ะ สงสัยว่าตอนเด็กๆเนี่ยนะ คงจะไปอยู่ใต้ต้นมะม่วงเบามากไปหน่อยมั้งคุณแม่เขาก็เลยยำมะม่วงเบาให้กินทุกวันเลย
ใครยำให้กินนะตานุ
คุณพิมพ์ อ่า โอ้โห นี่ออกมาชมสวนได้แล้วเหรอเนี่ยครับโอ้โหอะไรกันเร็วจังเลยไม่เหนื่อยอะครับโอ้คงดีขึ้นเยอะเลยเพราะแต่ตอนนี้หมอเขาเก่งมากนะครับอ๋อคนไข้ช่วยด้วยมีกำลังใจนะอ่าดีไหมฮะดีไหมสดชื่นขึ้นเยอะเลยนะครับเนี่ยอืมแหมฟื้นเร็วมากเลยครับ ดีดีดี นี่ถ้าเผื่อว่าคุณหมออิสระมาเห็นคุณพริมตอนนี้นะครับผมว่าคุณหมอจำคุณพริมไม่ได้หรอกครับ เพราะคุณพริมเนี่ยดูแข็งแรงกว่าเมื่อสิบปีที่แล้วอีก
อืมก็ต้องยกความดีเนี่ยให้ตนุเขา เพราะถ้าไม่มีเขาน่ะฉันก็ไม่รู้จะมีชีวิตอยู่ไปเพื่อใครเหมือนกัน เขาน่ะมันเหมือนแสงสว่างที่ปลายถ้ำนะ ถ้าไม่มีเขาฉันก็คงถอดใจตายไปซะที่โรงพยาบาลนั่นแล้วล่ะ
มาแล้วครับ
ก็มันจริงๆนี่นา ถ้าไม่มีตนุอยู่ที่บ้านนี้นะนะอายอมตายซะดีกว่าอยู่นะลูก เอ๊ะ ตนุ นี่อาเพิ่งสังเกตนะเนี่ยลูก แหวนนามสกุลของตนุหายไปไหนล่ะจ๊ะ ฮะ
แหวน แหวนนามสกุล
แหวนนามสกุลน่ะ
เออ
เออคุณพริม แหวนนะไม่ใช่ยางยืด <laughs> คนเราโตขึ้นครับคุณนุดูที่ครับตัวขนาดไหนแต่ก่อนอายุสิบหกนะครับแหมพอโตขึ้นแหวนก็ต้องคับใช่ไหมครับ แล้วก็คุณนุ คงจะถอดบ่อยใช่ไหมครับถอดเก็บไว้หรือเปล่า ใช่ไหม
ใช่ครับคุณชำนาญครับ
อ่าไม่ค่อยใส่
ก็